Tesco Lotus Live ในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้นะคะทรายได้อยู่ที่ Tesco Lotus สาขาสุขุมวิท 50 นั่นเองค่ะ วันนี้เราได้มีกิจกรรมดีๆ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อันดับแรกเลยอยากจะให้ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไลฟ์สดนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะทรายจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับเรื่องราวดีๆ ค่ะ กับ Food Love Story นะคะ ที่วันนี้เนี่ยเราได้มีกิจกรรมพิเศษค่ะนั่นก็คือ Chef Table นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีเชฟคนพิเศษของเรานะคะ นั่นก็คือเชฟฟางนั่นเองกับมื้อพิเศษที่จะพาทุกคนมาช็อปชิมแล้วก็ชิลกันที่ Tesco Lotus แห่งนี้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ในขณะที่เรากำลังไลฟ์สดไปนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ยังมีผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมของเราอยู่ที่นี่ด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ ทุกท่านที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ที่ Tesco Lotus แห่งนี้นะคะ ใครที่ได้ยินเสียงทรายหรือว่าได้กลิ่นหอมๆจากอาหารของเชฟฟางนะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมของเราได้ที่นี่เลยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมของเราจัดอยู่ตรงบริเวณแผนกอาหารสดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนค่ะ ดิฉันณัฐพรศรีบุญสุขค่ะ MC ซายก็จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวนะคะของ Food Love Story นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้ผู้โชคดีของเราก็จะได้ชิมเมนูของ Chef Table ของเราในวันนี้ด้วยนะคะ และไฮไลท์ของเราจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือวันนี้ค่ะคุณจะได้เจอกับเจ้าของเมนูสุดอร่อยสุดพิเศษในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือเชฟฟางณัฐพงษ์หน่อชูเวศนั่นเอง วันนี้เชฟฟางก็จะปรุงอาหารเนรมิตรังสรรค์เมนูอร่อยอร่อยค่ะ โดยเลือกใช้วัตถุดิบจาก Tesco Lotus นะคะ เป็นวัตถุดิบที่ทาง Tesco Lotus เนี่ยได้คัดสรรอย่างใส่ใจ เริ่มต้นจากฟาร์มจนถึงมือคุณเลยค่ะ ทุกกระบวนการต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชมไลฟ์สดนี้ หรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังช้อปปิ้งนะคะ อยู่บริเวณรอบๆงานของเราเนี่ยได้ยินเสียงทรายแล้ว ให้คุณมั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพค่ะ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าปลาที่คุณหยิบนั้น เนื้อหมูที่คุณหยิบนั้น ผักที่คุณหยิบนั้น สดส่งตรงจากฟาร์มถึงมือคุณแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเราได้คัดสรรนะคะ เริ่มจากฟาร์ม ทุกกระบวนการในการผลิตนะคะ จนถึงมือคุณสดใหม่ปลอดภัย แล้วก็ปลอดสารเคมีแน่นอน โอ้ยพูดขนาดนี้แล้ว เริ่มอยากจะรู้แล้วค่ะว่าวันนี้เนี่ยเชฟของเราจะเลือกใช้วัตถุดิบอะไร แล้วจะเนรมิตเมนูอะไรนะคะ กับเมนู Chef's Table ของเราในวันนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับใครที่ชมไลฟ์สดนี้ แล้วก็ผู้ร่วมงานที่ร่วมงานของเราอยู่ในวันนี้นะคะ ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ Tesco Lotus ของเรานะคะ ได้จัดงานโดยปฏิบัติตามมาตรการหลักของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด ปี 2019 ค่ะ หรือว่าสบคอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ เฮ้ยตอนนี้สายเชื่อว่าโอ้โหผู้โชคดีของเราอยู่ด้านหลังแล้ว ตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังช้อปปิ้งอยู่เรียนเชิญทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของเมนูของเราในวันนี้ เขาก็พร้อมแล้วด้วย วันนี้นะคะเราจะมาในรูปแบบกิจกรรม Food Love Story ทุกท่านจะได้อิ่มอร่อยไปพร้อมๆกันเลย และตอนนี้เชฟคนเก่งของเราก็มาแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือกับเชฟฟางณัฐพงษ์นอชูเว ศ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณซาย
สวัสดีค่ะ หนูเกริ่นไปซักขนาดนี้แล้วนะคะจาก
สวัสดีทุกคนครับ <laughs> ทำไมผมมาเบาไปเหรอ
คะ
ผมมาเบาไปเหรอฮะ
ใช่หนูเกริ่นใหญ่มากเลยนะว่าวันนี้ในงานของเรานะคะมีทั้งวัตถุดิบที่ดีแล้วก็มีเชฟที่หน้าตาดีขนาดนี้
<laughs> ฮะ อืมครับ
นะคะก่อนอื่นเลยค่ะเชฟคะซายเนี่ยเคยได้ชมเชฟสาธิตแล้วนะคะทาง
ครับ
Facebook Fanpage ของเรานะคะของทาง Tesco Lotus แล้วก็เชื่อว่ามีแฟนคลับของเชฟแหละที่ชมจากใน Facebook Fanpage ของ Tesco Lotus นะคะหลายคนอาจจะเห็นว่าเมนูที่เชฟทำนั้นนะคะเชฟได้ใช้วัตถุดิบของ
ครับ
Tesco Lotus อยู่แล้วแต่วันนี้นะคะคุณผู้ชมในไลฟ์คุณจะได้เห็นเลยว่าเชฟจะเดินไปเลือกยังไง
ครับ ใช่ครับแล้วก็จะสอนวิธีการเลือกด้วยฮะ
จะเดินไป เพราะว่าในรายการคือเราไม่ได้เดินไปเลือกใช่ไหม
ใช่ครับ
คือก็คือมีอาหารมีวัตถุดิบเตรียมมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้แหละคุณผู้ชมจะได้ชมตามเลยว่าแบบถ้าคุณจะไปซื้อผักคุณจะไปทางไหนแล้วคุณควรจะเลือกผักยังไงถ้าคุณจะไปซื้อหมูควรไปทางไหนถ้าคุณจะไปซื้อปลาควรไปทางไหนแล้วก็เลือกยังไงเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้2เมนู
ครับ
ที่ เราจะทำในช่วงเที่ยงเนี้ยคือเมนูอะไรคะ
ฮะ เมนูแรกนะครับจะเป็นผักบุ้งเส้นเทมปุระยำทรงเครื่อง
ผักบุ้ง
ก็ ใช่ผักบุ้งเส้นเอามาทำเป็นเทมปุระครับแต่ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับก็ข้างในเราจะทำแบบญี่ปุ่น
อยากเห็นอ่ะ จ้ะ
จะมีแครอทด้วยมีหอมด้วยก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่อยากจะให้ลองกันฮะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับจะเป็นปลากระพงทอดกรอบกับซอสแกงส้มครับ
จ้ะ เมนูแรกคือผักบุ้งบ้านๆเราเนี่ยแหละที่ใช้วัตถุดิบจาก
ฮะ
Tesco Lotus แต่ว่าจะทำเมนูให้เหมือนอาหารญี่ปุ่น
ใช่ครับ
เฮ้ยอยากเห็นแล้วอีกเมนูหนึ่งก็คือปลากระพงนั่นเอง
ครับ
นะคะแล้วก็เพิ่มรสชาติของซอสแกงส้ม
ครับ
อันนี้เป็นเมนูในช่วงนี้แหละที่ทุกคนจะได้ชิมแล้วก็จะได้ชมกัน
ครับ
แล้วเมนูในช่วงเย็นล่ะคะ
เมนูในช่วงเย็นนะครับจะหนึ่งเอย main course ก็เป็นเกี๊ยวครับแต่ว่า
เกี๊ยว
ขอ บอกแค่เป็นเกี๊ยวหอยเชลล์แล้วก็มีทรัฟเฟิลด้วย
แล้วทำไมถึงไม่บอกหมดล่ะ
ต้องอุบไว้ก่อนเพราะอยากจะให้ดูตอนเย็นด้วยนะเวลา5:15นะครับมีไลฟ์กันอีกรอบนะฮะ
ค่ะ จ้ะ
ฮะ
แล้วก็มีเมนูเกี๊ยวแล้วก็อีกเมนูหนึ่งในนี้ก็คือ
อีกเมนูหนึ่งเป็นผักสลัดผักบุ้งสะดุ้งไฟเป็น
สลัดผักบุ้ง
ผักบุ้งเส้นนี่แหละครับเอามาสะดุ้งไฟเล็กน้อยแล้วก็ทำเป็นสลัดแบบจีนนะครับ
คุณจะลืมความธรรมดาของสลัดผักไปเลยเพราะว่าคุณทานครั้งนี้นอกจากคุณจะได้สุขภาพดีๆแล้วคุณยังสะดุ้งไปด้วย
ครับ ใช่ <laughs>
กับเมนูของเชฟนะคะทานไปสะดุ้งไปนะคะสลัดสะดุ้งไฟจะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามในช่วงเย็นค่ะส่วนตอนนี้อ้าวแล้วทำไมเชฟถึงเลือก2เมนูนี้ล่ะคะนั่นก็คือเมนูผักบุ้งเส้นเทมปุระยำทรงเครื่องแล้วก็ปลากระพงทอด
จุดเริ่มต้นแล้วก็คือเรามีโจทย์มาแล้วว่าเราใช้ไม่จะเป็นเนื้อหมูหรือปลากระพงหรือว่าเราใช้ผักใบไอ้ผักเขียวใช่ไหมฮะ
จ้ะ ค่ะ
ก็อยากให้มีความเป็นไทยอยู่แต่เราเพิ่มเทคนิคแล้วก็รสชาติที่คนไทยเราน่าจะยังไม่เคยพบเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับมันก็ยังมีความเป็นไทยเรื่องน้ำยำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่องแกงส้มเนี่ยเราก็
ค่ะ
ใช้เทคนิคการทำที่มันละเอียดขึ้นเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าครับจนทำออกมาเป็นซอสแกงส้มที่จะเข้มข้นกว่าแกงส้มทั่วไปฮะ
ค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง
ฮะ
ปลากระพง
ปลากระพงทอดปลากระพงทอดจริงๆแล้วเนี่ยก็อันนี้ก็มีความเป็นไทยเหมือนกัน
ทอด ค่ะ
อยากเอาปลากระพงเนี่ยครับมาทอดเป็นคล้ายๆทอดน้ำปลานะแล้วก็ทานกับซอสแกงส้มอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับแต่ไม่ได้มีแค่นั้นแน่นอนมีทั้งไข่ปลาแซลมอนนะฮะมีเพื่อนมาอีกเยอะครับเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบหลักเลยนั่นก็คือ
ปลากระพงครับ
ปลา หมูแล้วก็ผักนั่นเองก็คือโจทย์ที่เชฟบอกว่าได้มานะคะ3วัตถุดิบหลักนี้นะคะแล้วก็ปกติแล้วค่ะเชฟฟางมีเคล็ดลับอะไรในการเลือกวัตถุดิบเพราะว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์สดนี้อยู่นะคะก็เฮ้ยอยากจะรู้ว่าจริงๆว่าเห็นเชฟทำแล้วอยากรู้จริงๆจริงๆอยากจะตามติดเรียลิตี้เชฟเลยนะคะนอกจากคุณทำให้ดูแล้วอยากจะตามไปด้วยเลยว่าแบบเวลาคุณช้อปปิ้งคุณเลือกยังไง
ครับ ใช่ครับ ครับ <laughs> ฮะ
นะคะเวลาเลือกวัตถุดิบต่างๆ
อย่างนี้ดีกว่าครับอย่างแรกเนี่ยนะผมรู้สึกว่าการจะเลือกวัตถุดิบเนี่ยต้องเลือกจากสถานที่ซื้อที่ไว้ใจได้ก่อนนะฮะเพราะว่าเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่า
ค่ะ
คนที่เราแบบไม่ได้รู้จักมักจี่ว่าง่ายๆนะฮะไปเอาของมาจากที่ไหน
อ่า อ่า
ของเขาใช้ปลูกจากที่ที่ปลอดสารพิษหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เลี้ยงอย่างถูกวิธีหรือเปล่าถ้าเป็น
อ่า
ในกรณีของสัตว์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มาที่ Tesco Lotus บอกก่อนเลยครับแล้วก็มาก็จะเจอผักเจอปลาเจอเนื้อสัตว์นะครับที่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจนเดินทางมาแบบ
จ้ะ
เดินทางมาดีๆนะฮะแล้วก็มาถึงทุกคนนะครับที่นี่แบบ
อ่า
พร้อมสดพร้อมทานเลย
แอบเกาะติดปกติแล้วเชฟไปสาขาไหนคะ
ผมไปสาขาแถวบ้านครับจรัญครับจรัญ
บ้านคุณอยู่ จริงๆหาเรื่องอะอยากรู้ว่าบ้านเชฟอยู่ไหนนะคะ
<laughs> จรัญจรัญครับ
จรัญก็ไปสาขาที่นั่นอยู่ใกล้ที่ไหนนะคะเพราะว่าเรามีถึง73จังหวัดที่
ครับผม ครับ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นของของด้วยนะคะให้คุณไปเลือกช็อปแล้วก็เลือกใช้กันด้วยเนาะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะใครที่สนใจเข้ามาในไลฟ์สดแล้วเนี่ยซายไม่รู้ว่าตอนนี้ในไลฟ์สดเนี่ยมียอดวิวเยอะไหมมียอดวิวเยอะไหมคะเพราะว่าเราไลฟ์ไปด้วยเนาะกิจกรรมของเราคือมีณสถานที่จริงด้วยนะคะแล้วก็มีไลฟ์สดด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ชมอยู่นะคะก็เข้ามาชมได้เลยแต่ตอนนี้ค่ะเชฟเราพูดถึงแล้วนะคะว่าวัตถุดิบหลักของเรามีอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมวันนี้แหละค่ะซายจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเลือกวัตถุดิบไปพร้อมๆกับเชฟของเราเลยถ้าพร้อมแล้วเชฟต้องตามน้องซายมานะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซายจะพาไป ระหว่างที่เดินอยู่เราจะไปวัตถุดิบแรกเลยเชฟเขาบอกว่ากินอาหารให้ถูกหลักถึงอกหักยังไงก็แข็งแรงนะคะ <laughs> อ้าว
<laughs> อันแรกเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้เลยครับจะบอกว่า
ถูกไหม
เป็นอะไรที่เดี๋ยวนี้หาทานง่ายแต่ไม่ทราบเหมือนกันนะมาจากที่ไหนแต่ที่เนี่ยรู้แน่นอนว่าเป็นปลากระพงที่ได้จากแหล่งที่
อืม
Tesco Lotus เลือกแล้วนะฮะก็มีปลากระพงผมสอนวิธีการดูสักหน่อยดีกว่าเนาะนะปลากระพงสอนวิธีการดูสักนิดนึงนะฮะ
อะไรนะคะ สอนเลยสอนเลยสอนเลย
คือง่ายๆครับเรากดลงไปที่ตัวเนื้อปลานี่นะฮะมันจะเด้งขึ้นมาแล้วถ้าเป็นไปได้นะหยิบขึ้นมาดมสักนิดนึงมันจะไม่มีกลิ่นที่แบบไม่พึงประสงค์อ่ะเรียกว่าง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะฮะเปิดเหงือกดำก็ได้หรือว่าตาแดงก็ได้แต่ผมคิดว่านะทุกอย่างมันควรจะต้องครบ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ โอ้เชฟสอนขนาดนี้แล้วอยากทดลองเลือกเลยค่ะอันดับแรกคือไงคะลองจิ้มเข้าไปใช่ไหมคะอ๋อจิ้มที่ปลาเหรอคะโอ้ตายแล้ว
ลองจิ้มดูครับเนี่ยจิ้มดูจิ้มปลาใช่ครับอย่าจิ้มผมนะฮะให้มันเด้งๆอย่างเงี้ยครับ
เกือบหยิบขึ้นมาดมแล้วนะ
ถ้าเนื้อมันไม่เด้งแล้วมันกดเข้าไปแล้วมันคือมันยุบลงไปเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อมันเละนะฮะนั่นก็คือไม่ได้
แล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสดอยู่แล้วเพราะว่าส่งตรงจากฟาร์มเลยนะคะแล้วก็รู้ไหมคะว่าเชฟปลาที่เชฟเห็นอยู่เนี่ยเขามาจากฟาร์มอะไร
ใช่ครับ เออนี่ผมไม่รู้จริงๆฮะแต่เคยเห็นภาพนะว่าแบบมาจากคนเลี้ยงที่
ทราบไหมทราบไหม
เรารู้ว่าใคร
เขาบอกว่าปลาที่เรานำมาให้ทุกท่านนะคะได้ใช้เป็นวัตถุดิบหลักเนี่ยเข้ามาจากความใส่ใจ
โอ้โหครับ
ลึกซึ้งไหมลึกซึ้งไหม
ลึกซึ้งฮะ
คือใส่ใจยังไงคือใส่ใจในการเลี้ยงค่ะปลาทุกตัวนะคะมาจากฟาร์มที่เราจะให้ปลาเนี่ยเขาอยู่แบบธรรมชาตินะคะเลี้ยงตามแหล่งธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นค่ะปลาที่จะจำหน่ายใน
ครับ
Tesco Lotus นอกเหนือจากปลากระพงขาวแล้วนะคะปลาทุกชนิดเลยนะคะก็ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าปลาเนี่ยไม่มีสารเคมีสังเกตเลยตาใส
ครับ ครับ
ผิวสวยนะคะปลอดภัยแน่นอนนะคะไม่มีสารเคมีตกค้างเพราะฉะนั้นนะคะหายห่วงได้เลยค่ะเชฟแล้ววันนี้เราใช้ปลากระพงอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ฮะ วันนี้เราใช้ยังมีเนื้อหมูด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อครับแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าปลากระพงนี่เป็นวัตถุดิบอันนึงที่ผมแนะนำเพราะว่า
มีเนื้อหมูด้วย เพราะ
มันโปรตีนสูงย่อยง่ายแล้วก็ ไขมันต่ำ นะฮะก็คือดีมากๆสำหรับสุขภาพว่าง่ายแล้วกันฮะ
ก็สาวๆที่กำลัง
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักอยู่นะคะหรือว่าใครที่ใส่ใจเรื่องของสุขภาพตอนนี้เทรนมาเยอะเลยเชฟอาหารคลีนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อาหารคลีนเพราะฉะนั้นเนี่ยปลากระพงขาวก็เป็นวัตถุดิบนะคะที่ตอบโจทย์จริงๆ
ฮะ
ไขมันน้อยย่อยง่ายด้วยอ้าวต่อมาสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับเจอกันพอดีเลยนะฮะอันนี้คือเนื้อหมูบดนะครับที่ผมใช้ประจำก็
อันนี้ ใช่ ค่ะ
จะบอกก่อนว่าบางทีถ้าเราไปเจอเนื้อหมูบดบางที่ที่แบบเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไว้ใจไม่ได้อ่ะนะจะมีกลิ่นตุตุหน่อยเคยได้กลิ่นทุกคนน่าจะเคยได้กลิ่นอยู่แล้วแหละใช่ไหมฮะแต่ที่เนี่ย
เคยได้กินใช่
ไม่มีกลิ่นเลยเลยใช่ป่ะฮะ
ไฟเคยเจอร้ายแรงกว่านี้เลยนะ
คือแค่เดิน เข้ามาก็รู้แล้วว่าแบบ
ร้ายแรงกว่านี้นี่คือมีสีค้ำๆแล้วด้วยนะ
ใช่มีสีเขียวก็มีใช่ไหมฮะแต่อันนี้เนี่ยคือเข้ามาใกล้ๆยังไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ก่อนอย่างแรกนะที่เราเวลาเลือกเนื้อหมูเนี่ยนะฮะแล้วก็ดูครับบางทีเนี่ยเนื้อสัตว์ที่มันไม่สดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะมีน้ำยืดๆอ่ะนะก็ที่นี่ไม่ได้เจอแน่นอนไม่เจอแน่นอนนะฮะ
ตามเหมือนเดิมและเชฟทราบไหมคะว่าหมูของ
ครับ
Tesco Lotus ของเราเนี่ยมาจากฟาร์มอะไร
ไอ้ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ารู้ว่าเดินทางมาที่อุณหภูมิ4องศาตลอดทาง
<laughs> หาเล่นมุกอีก แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
เขามาจากฟาร์มทุ่มเท
อ่า
เขาทุ่มเททุกกรรมวิธีในการผลิตเลยถูกต้องแล้วค่ะ
<laughs> อืม ครับ
อยู่ในกระบวนการผลิตนะที่อุณหภูมิไม่เกิน4 องศาแล้วก็สังเกตไหมว่าอันนี้คือเนื้อแดงๆเหมือนเขาไม่ได้ใส่สารเร่งเนื้อแดงนะคุณผู้ชมอันนี้คือเนื้อสดๆเพราะว่ามันเป็นความสดใหม่ของหมูของเรานะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนพร้อมส่งถึงมือคุณแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เชฟจ๋าตามน้องไซมาน้องไซอยากโชว์คุณผู้ชมทางบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราให้ดูหมูบดแล้วนะ
ควบคุมอุณหภูมิตลอดเวลาครับ ครับ ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ถ้าใครบอกว่าอยากจะได้ แพ็กเกจที่มันแบบเดินทางหรือว่าหิ้วเนี่ยบรรจุภัณฑ์ที่สะดวกสบาย
เป็นแพ็ค อืม อ่า ครับ
นี่เลยค่ะสำหรับหมูบดแบบแพ็คตอนนี้เรามีแล้วนะ
อันนี้
แบบนี้เลย
แบบแพ็ค อันนี้คือดีเพราะว่าเก็บไว้ได้นานมาก
ค่ะ
หนึ่งอย่างนะฮะแล้วก็